นายสุติกร จำเริญพานิช นายกเทศมนตรีเมืองชลบุรี พร้อมด้วยรองนายกเทศมนตรี ประธานสภาเทศบาล สมาชิกสภาเทศบาล รองปลัดเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการ ตัวแทนชุมชนในเขตเทศบาลเมืองชลบุรี เข้าร่วมพิธีเปิดโครงการหน้าบ้านน่ามอง สุขหรรษาพัฒนาชุมชน ณ บริเวณที่ทำการชุมชนท้ายบ้านหนึ่ง กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เทศบาลเมืองชลบุรี ได้จัดทำโครงการหน้าบ้านน่ามอง สุขหรรษาพัฒนาชุมชนขึ้น เพื่อเป็นการสนับสนุนให้บริการตามหน้าที่ความรับผิดชอบของหน่วยงานต่างๆ การปรับปรุง แก้ไข ระบบสาธารณูปโภค และปัญหาของชุมชน สร้างจิตสำนึกของประชาชนในการรักษาความสะอาด โดยการกระตุ้นให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการจัดการชุมชนของตนเอง รวมทั้งพัฒนาเทศบาลเมืองชลบุรีให้เป็นชุมชนน่าอยู่ ตลอดจนการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนและผู้ด้อยโอกาสกลุ่มต่างๆ โดยมีวัตถุประสงค์ของโครงการ คือ 1. จัดกิจกรรมรณรงค์รักษาความสะอาดของชุมชน บ้านพักอาศัย และที่สาธารณะซอยต่างๆ ในเขตเทศบาลเมืองชลบุรี ตั้งแต่เดือนมกราคมถึงมีนาคม 2. การบูรณาการดำเนินกิจกรรมจากหน่วยงานต่างๆ ภายในเทศบาล เช่น การออกหน่วยเคลื่อนที่ แจกน้ำหมักจุลินทรีย์ชีวภาพ ทรายอะเบต ยาเบื่อหนู กิจกรรมขยะรีไซเคิลแลกไข่ การทาสีจราจร ติดป้ายสะท้อนแสง ดำเนินการสำรวจแผนที่ภาษี จัดเก็บค่าธรรมเนียมต่างๆ สำรวจค้นหาและดูแลติดตามผู้สูงอายุ ผู้พิการ และกลุ่มเสี่ยงต่างๆ ซึ่งในการดำเนินโครงการในครั้งนี้ประกอบไปด้วยพนักงานเทศบาล คณะกรรมการชุมชนทั้ง 25 ชุมชน เจ้าหน้าที่จากสาธารณสุขอำเภอเมืองชลบุรี และประชาชนในเขตเทศบาลเมืองชลบุรี